ในขณะเดียวกันก็ไปจับแล้วเช่นเดียวกันโกลักเจ้าของนาตาลีอาบอบนวดหนีคดีทั้งค้ามนุษย์และฟอกเงินมา5 ปี คิดว่าอยู่ต่างประเทศปรากฏว่าตำรวจ สอบสวนกลางเขาแถลงจับตัวโกลักหรือว่านายประเสริฐสุขี ไปจับได้บ้านฝั่งธน บ้านแกอยู่แถวๆวังหลังเขตบางกอกน้อยนะครับ หนีคดี อาบอบนวดนาตาลีมา5 ปีฮะเช้าเมื่อวานโดนจับเรียบร้อย
ทางด้านพลตำรวจโทจิรภพนะคะภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะท่านบอกว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นโกลักยังไม่ขอให้การในชั้นสอบสวนจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนส่วนการจับกุมเนี่ยชุดสืบสวนก็พยายามหาเบาะแสติดตามตัวมาตลอดแม้ว่าตอนแรกคิดว่าหนีไปต่างประเทศแต่ว่าตรวจสอบแล้วไม่ได้หนีไปต่างประเทศนะคะกบดานอยู่แถวๆบางกอกน้อยนี่เองหลังจากนี้ก็จะส่งให้ตำรวจสน.ห้วยขวางดำเนินคดีค่ะ
จำได้ไหมคดีนี้ตั้งต้นจากองค์การพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศที่เขาบอกว่ามันมี อาบอบนวดไทยที่เอาเด็กมาขายตัว แล้วตอนนั้นยังจำได้ไม่ใช่ตำรวจเข้านะเจ้าหน้าที่กรมการปกครองอธิบดีคนเก่าเนี่ยร้อยตำรวจโทอาทิตย์ตอนนั้นสมัยท่านพาเจ้าหน้าที่ร้อยนาย
ค่ะ
บุกเข้าไป จับจริงเจอจริง ถ้าไปเจอหนังสือสวยจำได้ไหมหนังสือสวยที่ส่งเงินให้อะดาบมานพ 6,000 รองพรศักดิ์ 5,000 ดาบสมนึก 60,000 เนี่ย ยังหาตัวก็ไม่เจอว่าสมนึกไหนพรศักดิ์ไหนนะฮะ และสุดท้ายคิดว่าเจ้าของน่าจะไปหนีออกต่างประเทศ ไม่ใช่ฮะล่าสุดเมื่อวานไปจับได้แถวแถววังหลังนี่ เสียงพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เท่ากับว่าตอนนี้นะครับคดีนี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาไป6คนรวมโกลักด้วยยังเหลือหลบหนีอยู่3คน ก็คือธีรเดชลูกชายโกลักนางสาวสมใจ แล้วก็นายสมหมาย คนที่ดูแลสถานที่เชื่อว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้